น้องน่ารักมากเลยนะครับ น้องน้องเป็นปอมใช่ไหมหนูหนูเป็นปอม หนูเป็นหมาวัด หนูเป็นหมาวัด หนูเป็นหมาหลวงตา หลวงตาที่พี่เขาสากไปใส่บาตรแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเราจะเลี้ยงได้หรือเลี้ยงไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่ผมหรือไม่ได้อยู่ที่คุณยายนะครับ อยู่ที่จ่าฝูง และก็ไม่ใช่ข้าวเจ้าที่เป็นจ่าฝูง อยู่ที่ข้าวสาก ถ้าข้าวสากไม่เอาก็คือเลี้ยงไม่ได้ หนูต้องไปอ้อนพี่ข้าวสากเยอะๆนะ เดี๋ยวเราไปให้ข้าวสากดูดีกว่าว่าข้าวสากเขาจะเอาหรือไม่เอาไปเหมือนหนอนเลยดุกดิกดุกดิกได้เหมือนหนอนเลย
ด่วนแปดร้อยยี่สิบ
เหมือนหนอนเลยอะดุกดิกดุกดิก
ธรรมดาสามร้อยเจ็ดสิบ
เหมือนหนอนเลย เดินหลบไปหลบมา
ด่วน
ว่ามันสินอนน้ำเขาได้จังใดบาด
ตัวท่อปลาเขานี่
แมนเขาเขาก็นอนเต่งมันตัวขันเขานอนทับมันขี่แตกเฮ็ดจังใดเอาอีตัวน้อยๆน่ะ
เออมันก็จะเป็นตา คือครู
หนูจะไปนอนกับเขาได้ยังไงเบิ่งแน่ตัวเท่าขวดน้ำแหมพี่น้อง ตัวเท่าขวดน้ำน้อยๆนึงคุณน่ะ โอ้โอ้มันตัวเท่าขวดน้ำเอง
เธออย่าทำแรงนะ
คุณน่ะ เก่าพร้อม
เจ้า
โอ้สวยเอ็นดูมากเลย เอาบักเจ้ามาสนใจวะ
อีสากเสียงเสียงอีสากว่าอีสากแบบบ่พอใจ
อีสากบ่พอใจบ่อ้วน
ไม่เอาสมาชิกใหม่
อีสานบ่ชอบ
อีสากบ่ชอบละมึง
ปลาปลามาคุม
ตัวเท่าขวดน้ำเอง
ปลาลงคุมบนบา นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดินดูให้เดินดู
ใส่งานหนักความกันในสามสอง
ตัวเท่าขวดน้ำดุกดิกเบิ้งเบิ้งตัวเท่าเล็บบักข้าวเจ้านี่ข้าวสากข้าวสากเอาน้องไหมหูเบิ้งหน้าว่าหน้าตามันดูบ่พอใจปานใดเด้
ลูกละ
หน้าตาหน้าตาอ้วนน่ะหน้าตาอ้วนมันดูบ่ค่อยข้าวสาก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 ดูน้องข้าวสาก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 ดูน้องอึ๊บข้าวสากเอาไหมข้าวสากเลี้ยงน้องได้ไหมเลี้ยงน้องได้ไหมครับ เลี้ยงได้ไหมน้องน้องน้องตัวเล็กน่ารัก น้องตัวเท่าฝ่ามือเอง ขอเลี้ยงได้ไหมหนูโอเคไหมเอาอุ้ยสะบัดหนานี้คืออย่างวะเอาได้ไหมให้มาเป็นสมาชิกได้ไหมน้องตัวเล็กน่ารักอ้วน น้องตัวเล็กน่ารักนิดเดียวเองเหนียวเหนียวหนูโอเคใช่ไหมเหนียวโอเคไหมเหนียวโอเค เออบักเหนียวโอเค เอาอีสากยางหนีวะเดี๋ยวทำน้องเบาๆนะ เดี๋ยวทำน้องเบาๆนะ น้องเหมือนหนอนเลย เอาข้าวสากเดินหนีเอาซวยแล้วซวยแล้วลูกส่งกำลังใจด้วยนะ ถ้าสากไม่เอาคือคือจบเลยนะ ขอเลี้ยงได้ไหมขอได้ไหมตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวน่ารักน่ารัก น้องเป็นหมาวัดเอาหมาวัดอยู่ที่บ้านสักตัว ได้ไหมได้ไหม
ครัว
โอ้ยโอ้ยเอาอ้วนบ่เอาว่ะ
เอา
อันนี้เหนียวอันนี้เหนียว
แม่มันครูบอกข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียว
มันเหยียบตีนบอกข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวรู้แล้ว เอาข้าวเหนียวรู้แล้ว แต่ว่าข้าวสากขา เอาน้องได้ไหมเลี้ยงได้ไหมอ่ะเลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง เอาบ่อ้วน เอ้ยอ้วนบ่เอาว่ะ ได้ไหมอ้าวเอาอ้วน
เดี๋ยวมา
เอาอีนี่แหม คือเป็นจังซี่ ได้ไหม น่ารักกระต่ายนี่ น่ารัก เอาอีนี่แหมดูน้องตัวเล็กๆเองไม่น้องตัวเท่านี้เอง อ้าว ทุกคนเอาคือเป็นจังซี่ว่า เนาะ หนูต้องอ้อนพี่สากเยอะๆอ้อนพี่สากเยอะๆเนี่ยมันอ้อนเหนียวเนี่ยหนูตกใจข้าวเหนียวได้แล้วเนี่ย เนี่ย หนูได้หัวใจพี่ข้าวเหนียวไปแล้วเนี่ย เห็นไหมข้าวเหนียวเขาเอ็นดูเนี่ย เหลือพี่สากพี่สากพี่สากตัวนี้สำคัญมากถ้าพี่สากไม่ผ่านหนูก็ไม่ได้อยู่นะ โอเคไหมไปพี่สาก เลี้ยงน้องนะลูกนะ วิ จบข่าวเอาไปขึ้นวัดยาย
เข้ามา
อ้วนเดินหนีแหม
เข้ามา
อ้วนบ่เอาคือจบข่าวเลยเอาเอาเอาใส่ถุงไปขึ้นวัดเอาใส่ถุงก๊อบแก๊บหิวไปขึ้นหลวงตา
เอามา
อ้วนบ่เอาโอ้อ้วนไม่เอาพ่อก็อ้วนคนเดียวมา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 โอ้พ่อรักอ้วนพ่อรักอ้วนไม่ไม่ไม่มีใครไม่มีใครมาแทนที่อ้วนได้
เอ๊ะเรามา
ไม่มีใครมาแทนที่อ้วนได้นะคะรัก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 อ้วนเป็นที่หนึ่งในใจเสมอโอ้รักเดียวด้วยรักเดียวด้วยอืมอ้วนเป็นที่หนึ่งในใจเสมอนะ โอ้ โอเคค่ะ รักไม่ไม่เลี้ยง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 โอ้ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงอืม เลี้ยงเหนียวเลี้ยงพี่สากเลี้ยงเหนียวเลี้ยงพี่สาก อืม อืมเลี้ยงเหนียวเลี้ยงพี่สากนั่งลูกนั่งนั่งอืมไม่เลี้ยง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 แล้วไม่เลี้ยงแล้วไม่เลี้ยงแล้วทุกคนอู้แม่แม่เบิ้ง สงสัยยานแย่งความรักว่ะ สงสัยกลัวแย่งความรักว่ะ โอ้โหไม่เคยอ้อนกูเลย
แม่พาไปวัด
โอ้ยรักอ้วนตัวเดียวรักอ้วนตัวเดียวรักอ้วนคนเดียวรักอ้วนคนเดียวรักอ้วนคนเดียว
ใหญ่พาไปวัด
อุ้ยแม่มาเขาเจ้าตีนเคีย มาเขาเจ้าตีนเคีย
ข้านี่
ข้านี่
หมาได้บอลมันขี่